วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมหารือการดำเนินการแก้ไขปัญหาบุคคลไร้สัญชาติ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับคณะทำงานพัฒนาการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ของกลุ่มคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน และองค์กรภาคีความร่วมมือ โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครอง และนายสุภณ สยามบุญนัญ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครองร่วมหารือ